นั่นนะ มองด้วยอ่ะ เห็นไหม โอ้ย เฮ้ยเลียฟูปาก เลียปาก
ปะ
ไปกัน
อันนี้ก็
วันนี้เราก็มา
อยู่ที่
อยู่ที่ The Scenery Farm สวนผึ้งนะคะ
ครับ
วันนี้เรามี อ่า one day trip กับทาง Yamaha Fazzio ของเตชะอัมพรนะคะ
ยามาฮ่า
ก็ขอบคุณที่จัดกิจกรรมดีๆ ให้เราได้มาทำ activity ข้างในนี้นะคะ ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกัน
ใช่ ใช่มัน
สนุกดี เมื่อกี้ได้ไปนั่งม้าหมุนมาด้วย
อืม ก็จะมีม้าหมุน ตรงนี้ก็จะเป็นลานม้าหมุนนะครับ นู่น แพะ แพะอะไรนะ แพะสะพานเหรอ ไม่ใช่แพะภูเขานะ นี่แพะสะพาน ก็จะมีให้เลี้ยงแพะ แล้วก็มีม้าหมุน แล้วในเนี้ยมันก็จะมีแบบพวก อ่า อ่า มีคาเฟ่อันนี้ สามารถ มานั่งทานกาแฟกาแฟได้นะครับ สวยมากอะ ยังเลี้ยงแกะ ไม่เป็นไรครับ ที่ต่อไปเราจะไปไหนนะ เวลาบ่ายโมง
ดู ดูอะไรนะ
ดูโชว์อะไรนะ สุนัข นี่ไงเขาประกาศอยู่ว่าโชว์สุนัข โซนนี้ก็จะเป็นโซนอะไรอะ กิจกรรม อ๋อเนี่ย มียิงอะไรไม่รู้ ยิงแกะ ยิงแกะ ตักไข่ อ่า นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นปลาโป่ง ปลาโป่ง ปลากระป๋อง ชุดบาส สวย
ใช่นี่สวย
อันนี้ก็จะมาเลี้ยงแกะตรงนี้ได้
มาแล้วครับพี่ใหญ่ของเราวันนี้จะมากล่าวทักทายทุกท่านกระโดดขึ้นหลังมาเลยมาไม่ธรรมดาเลยนะครับอีกนิดนึงครับพี่รัวครับถึงแล้วสวัสดีครับ เราไปพบกับ
Action
น้องพี่น้องน้องเราได้เลยครับ อ๋อระวังโอ้ยมาแล้วโอ้โห มากันมากมายหลายตัวเลยใจเย็นๆนะครับผมโอ้ย ให้โชว์พร้อมกันผมว่าวุ่นวายน่าดูเลยเนาะเดี๋ยวให้น้องๆไปรอคิวดีกว่าครับขอเสียงปรบมือให้น้องๆสุนัขหน่อยครับ นี่เอ๊มาแล้ว มาถึงแล้วก็ทักทายท่านผู้ชมหน่อยดีกว่าสวัสดีค่ะ รอบนี้นะครับผม ทั้งสองตัวนี้เป็นพี่น้องกันนะ รอบนี้ครับเราจะให้น้องลิชชี่ครับโดดเชือกทั้งหมดสิบครั้งนะพร้อมไหมครับลูกครับ ตัวเต็มตัวมาดูกันว่าน้องลิชชี่ของเราจะโดดเชือกได้ครบหรือเปล่า หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบขอเสียงปรบมือน้องลิชชี่เลยครับหลบมาได้ทุกเสาครับอันนี้เริ่มยากแล้วนะเพราะว่าต้องโดดข้ามมาโดดสองขานะหนึ่งสองโดดครับเฮ้ยอุ้ย ยังโดดได้ยังโดดได้โดดไปโอ้โหยังโดดได้อยู่นะครับทางได้เพราะฉะนั้นเราต้องมีผู้คุมด้วยจะได้เดินตามกันไปนะครับ เอ๊เดินตามกันไปช้าๆนิดนึงครับตัวหลังตามไม่ทันขาสั้นทีนะครับเชิญข้างบนนี้ได้เลยนะครับขอบคุณครับ
จะไปถ่ายรูปกับอนุช อืมพอแสดงจบแล้วเขาก็บอกว่าให้ไปถ่ายรูปกับ น้องๆได้ นั่นไงไปสิ ไปไหม
เดี๋ยวดูก่อนโอ้คนเพียบ
สำหรับท่านใดที่ต้องการแลกยาแกะแลกยาแกะด้านนี้ได้เลยนะคะ แลกยาแกะยื่นบัตรกับเราด้านนี้ได้เลยค่ะ ของทานเล่นไอศกรีมด้านหน้านะคะ
เนี่ยเดี๋ยวขอ
บัตรด้านนี้ได้เลยนะคะ อันนี้จะได้นมด้วยนะคะ
เฮ้ย <laughs> แต่ โอ้โหดึงแรงมาก <laughs> นี่เราก็จะ เข้าไป ให้อาหารแกะข้างใน <laughs> อ้าวเมื่อกี้หมดไปแล้วรอหนึ่งกรัม ไวจัง
น้องกินแบบแล้วก็น้องก็ดึงไปเลย
แล้วเข้าไป
เป็นเดินระวัง
เมื่อกี้มันกินกับผืน บอกว่าอันล่างอร่อยกว่า
ว่าเราไม่กินเหรอจะกินให้หมดเลย กินนี่เดี๋ยวเหลือแค่โคนเลย
เงย มันกรอบไหมนุช จับเลย
หนึ่งสองเออขึ้นมา มาไม่ธรรมดา มาเป็นแกะกายกรรมจีนเลย มาให้ถึง มาให้สุดถึงแล้วทำไงครับ สวัสดีครับ ทางด้านนี้ก็บอกว่าสวัสดีครับคุณบุญอะไรอ๋อมาแล้วไม่ใช่แกะใช่ไหมครับ น้องเบตตี้เป็นหมูแคระเวียดนามพันธุ์อะไรครับ ฮอสเบอรี่วันนี้จะมาเชิญธงเพลงมา เรามาเป็นกำลังใจให้น้องเบตตี้กันครับว่าจะเชิญธงสำเร็จหรือเปล่าไปครึ่งเสาแล้วครับอีกนิดโอ้โหเร็วมากเร็วมากอีกนิดเดียวขอเสียงตบมือให้น้องหน่อยครับ มา วนวนวนอ๋อนี่เป็นเคล็ดลับหรือเปล่าครับวนให้ตาลายแล้วยืนแล้วทำไงครับหนึ่งสองโอ้ย
เด่นเป็นสง่าที่ Scenery โพเดียมตรงนี้แล้วค่ะ Fun Folks สำหรับคุณหนูที่เคยดูการ์ตูนเรื่อง Shaun the Sheep นี่คือดาราสุดฮอตที่ส่งตรงมาจากประเทศอังกฤษ มีใบหน้าและขาเป็นสีดำแต่มีขนสีขาวแน่น ที่สำคัญขึ้นชื่อว่าเป็นแกะพันธุ์เนื้อที่อร่อยที่สุดในโลกด้วย บอนจากประเทศออสเตรเลีย มีใบหน้าขาวและจมูกใหญ่เป็นสันนูน ขนฟูสีขาวมีความหนานุ่มและยังมีเนื้อคุณภาพดีอีกด้วยค่ะ ไทยคอริเดล แกะตัวอ้วนขนฟูขาวตัวนี้เป็นความภาคภูมิใจของพวกเราชาว The Scenery Vintage Farm ที่สามารถผสมแกะสายพันธุ์นี้ขึ้นได้เอง ถึงแม้ตัวใหญ่แต่สามารถทนกับสภาพอากาศบ้านเราได้ดี และเป็นพันธุ์ที่รอต้อนรับทุกท่านอยู่ในทุ่งเลี้ยงแกะของเราในตอนนี้ค่ะ คาทาดิน เดิมเป็นแกะสายพันธุ์พื้นเมืองของประเทศสหรัฐอเมริกา แต่มาแพร่หลายในทวีปเอเชีย โดยเฉพาะประเทศเมียนมาหรือพม่า เพราะสามารถทนต่อสภาพอากาศร้อนชื้น และมีอายุยืนค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ไม่หนึ่งสอง ห้าสิบรูปแล้ว
ฝนตกไม่เลิกเลย ตกทั้งวัน
นี่ นี่ก็จะเป็น ยิงปืน ปาเป้า นู่นนู่นคนเต็มเลยนะครับ ตอนนี้บ่ายสอง บ่ายสองเท่าไหร่ อ๋อ ยังไม่บ่ายสอง เดี๋ยวพอตอนบ่ายสองเนี่ยจะมีขบวนพาเหรดเขาบอกว่าจะมีจากตรงนี้ ด้านหน้าตรงนี้วิ่งออกไปด้านนอก เป็นขบวนพาเหรดเอ่อหมาแล้วก็ แกะ มีไอติม รสนมรสนม อาวันนี้เราสั่งไอติมเป็น two-tone แต่ว่าในตู้ก็มีอีกเยอะเลยนะ นู่นน่ะ มีหลายรสชาติมาก
มาคอร์ครับมาคอร์ครับ มาคอร์สโต้ มาคอร์ รอรถรอขบวนรถด้วยครับขบวนรถแกะรถอยู่นะครับรอรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง อ่าทุกท่านสามารถเข้าไปจับน้องมัสคอตถ่ายรูปกับมัสคอตก่อนได้นะครับตอนนี้ขบวนพาเหรด แกะของเราครับขบวนพาเหรดนักแสดงของเราเดี๋ยวแนะนำเลยนะครับส่วนตัวแรกนะครับขบวนแรกตัวนี้ชื่อว่าเจ้าซอฟโฟก หน้าดำขาดำแต่ขนขาวเป็นแกะพันธุ์เนื้อจากประเทศตัวที่สองครับหน้าอมชมพูจมูกใหญ่ๆขนนุ่มเหมือนกับสำลีตัวนี้ชื่อว่าเจ้าบอลจากประเทศออสเตรเลียนั่นเองครับ เอวแข็งไปเอวแข็งไปเอวต้องมา ทั้งสุนัขและแกะทุกท่านสามารถจับและถ่าย
อืม <laughs> กลับแล้วค่ะ วันนี้เรามาขับรถมอเตอร์ไซค์กับ Yamaha Fazzio เอ่อรถมอเตอร์ไซค์ สไตล์ เรโทรหรือมินิมอลนะ สไตล์เรโทรวันนี้เราเป็นสีน้ำตาลนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับ ไป ที่ ที่ที่เราเอารถมอเตอร์ไซค์มานะคะ ก็คือเตชามพรนั่นเอง นี่ก็จะเป็นชมวิวระหว่างทาง เดี๋ยวไว้คลิปหน้าจะพาไปไหนนะคะ พบกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ